นกแก้วแหย่เพื่อนด้วยการจิกไปที่โจทย์คณิตศาสตร์บนจอ ทำเอาเด็กหัวเราะออกมา
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม 50% สูงสุด 150 แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ @789step มี S ลงท้าย
ห้องเรียนอนาคตเต็มไปด้วยจอภาพโฮโลแกรม เด็กๆ นั่งเคียงข้างสัตว์นานาชนิดที่ดูจริงจังราวกับนักเรียนเช่นกัน สิงโตผู้สง่างามในชุดครูใหญ่ ยืนอยู่หน้าห้องด้วยท่าทีดุดัน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา นักเรียนคนหนึ่งยกมือขึ้น สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย ขณะที่สัตว์รอบตัวก็เหมือนรอฟังคำตอบเช่นกัน สีหน้าดุดันของสิงโตค่อยๆ เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอบอุ่น แววตาเปล่งประกายด้วยความรู้และความเมตตา เด็กๆ และสัตว์ต่างพากันนิ่งไปชั่วขณะ สีหน้าทั้งตกใจและครุ่นคิดกับคำพูดของครูใหญ่ เด็กๆ และสัตว์นั่งจับกลุ่มเล็กๆ ช่วยกันทำการบ้านบนจอโฮโลแกรมอย่างตั้งใจ นกแก้วแหย่เพื่อนด้วยการจิกไปที่โจทย์คณิตศาสตร์บนจอ ทำเอาเด็กหัวเราะออกมา ช้างน้อยใช้งวงช่วยเก็บหนังสือที่หล่น เด็กหญิงยิ้มตอบด้วยความซาบซึ้ง ห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความคึกคัก เด็กๆ และสัตว์ต่างร่วมมือกันอย่างกลมเกลียว ท้ายที่สุด สิงโตยืนมองภาพนักเรียนและสัตว์ที่ช่วยเหลือกัน ด้วยรอยยิ้มอิ่มเอม หัวใจของห้องเรียนอบอวลไปด้วยการเรียนรู้ที่แท้จริง